ตลกออนไลน์ by ตะก้องบ้องตื้นครับ ก้อยขม
พ่อใหญ่เต่า
อืมมีหยังหรอย
อันเจ้าสิไปไสเจ้าคือแต่งโตโก้คักแท้พ่อใหญ่
อ๋อกูสิไปเมืองไทยประกันชีวิตแหลง
ไปเมืองไทยประกันชีวิตวะติ
อืม
เจ้าสิตายบ่พ่อใหญ่สิไปเฮ็ดหยัง
ก็มื้อเช้านี่อีปางนางมันไปซื้อเนื้องัวตลาดนัดมา กูว่าสิเอามาเฮ็ดก้อยขมกินนั่นแหล้วอืม และอีปางนางมันผัดเฮ็ดถุงดีถุงขี้เพี้ยตกแตกหมดแม่หลอย บ่มีเพียบ่มีดีใส่ก้อยซะแล้ว อืม กูก็เลยว่าสิแวะไปขอแพงดีจากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจักหน้อยสันดอกว่า
เจ้าสิบ้าสันติ เมืองไทยประกันชีวิตเขาบ่ได้ขางัวขายดี สิได้มีดีมีเพียให้เจ้า
โอ้ยบักอีหลอยเอ้ยจังแม่นมึงบ่ทันโลกเขาเนาะ มึงบ่เคยเห็นในโฆษณาทีวีบ่เขาโฆษณาอยู่ลืมลืมแหม
เขาโฆษณาอีหยัง
ในทีวีเขาบอกว่าให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีเมืองไทยมีดีนั่นเด้ เผลอๆสิมีฮอดขี้เพี้ยพู้นแล้วกูว่า
โอ้ย
ตลกออนไลน์ by ตะก้องบ้องตื้นครับ